ยวเอาลงทุกวัน ลงคลิปคลิปเรียวเพราะปกติ จะลงแล้วนะคะ ติดถนนเนาะจะมีอาจจะมีเสียงรถหน่อย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบสนามฟุตบอล เดี๋ยวจะมาเปิดบ้านสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะน้องเบนคนสวยพี่กบก็สวัสดีน้องเบนคนสวยนะคะ มะยมอะไรลูกเล็กขนาดนั้นเพื่อนๆดูนะมองเห็นไหมคะ ลูกลูกเหมือนองุ่นเลย ลมแรงๆ สวัสดีค่ะน้องเบน สวัสดีสวัสดีต้นเฟื่องฟ้าอาจารย์น้องเบนน้องเบนหัวเราะพี่เจนวิ่งไปห้องน้ำมา ไปล้างมือมาไม่เพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย แม่ว่าจะเปิดตาไว้ก่อนก็อดคุยกับลูกๆไม่ได้แม่ จริงแม่เนี่ย เจนเสียดายเบิ้งมา <laughs> สิเห็นเอียงแม่พี่น้องโอ้นี่แม่หมุนหมุน สวัสดีค่ะ ทักทายตอนเย็นๆ ดอกไม้สวยจังเลยสวยมากค่ะ แชร์ลงคลิปไปแล้วก็สมัครใหม่ภายหลังอ่าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงตรงห้าข้อนั้นก็เป็นกากบาทข้อสองนั่นแหละพี่เจนก็เลยบอก อาทิตย์เดียวเนาะอาทิตย์เดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ได้ตั้งค่าได้แล้วดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยล่วงหน้าเลย เดี๋ยวพี่เจนจะจะไปอำเภอสองด้วย ไม่ใช่อำเภอสองอำเภอรอง อำเภอรองหรืออำเภอสองอำเภอรอง พอเนาะอีกสักห้านาทีเจนก็จะลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่ขนมเข่งขอบคุณน้องตี้ ขอบคุณพี่กบกบขอบคุณต้นมะข้อนี่ได้กินทุกปีได้พี่น้องดกพ่อม พี่กบบอกว่าตำตำพี่กบเห็นต้นบักค้อไหมคะหนูน่ะ ดอกไม้สวยๆ สวัสดีจะไปอำเภอสองด้วย ไม่ใช่อำเภอสองอำเภอรอง อำเภอรองหรืออำเภอสองอำเภอรอง ไม่รู้เป็นเป็น เป็นมืดๆอ่ะเป็นหน้าจอไม่ค่อยสว่าง มาลองดูอีกสักตั้งหนึ่ง มาลองเปิดบ้านดูอีกสักตั้งหนึ่งอีกสัก เนาะอีกอีกสักถึงสิ้นเดือนมีนาเนาะคิดว่าน่า ดอกมะลิ เดี๋ยวพาไปดูมะละกอ พาไปดูมะละกอสวยๆ โอเค ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยดอกอะไรนะ เหลืองปีดียาธรอ่ะเหลืองสวยมากแต่ตอนนี้มันโรยหมดแล้วเหลือนิดเดียวเนี่ยค่ะ หลังจากที่ไม่ไลฟ์สดมาประมาณนานมากค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้มาไลฟ์สดสวัสดีวันอังคารค่ะ วันอังคารสีชมพู เนี่ยเหลืออยู่เหลืออยู่นิดเดียว อันนี้คือไม่ใช่ทองอุไรนะคะอันนี้คือเหลืองปีดียาธรคล้ายๆกันเลยเนาะคล้ายๆทองอุไรเลยนี่ หน่วยนี่น่ะสิเฮิมอยู่นะพี่กบเนาะนี่ ปักหุ่งเฮิมพี่น้อง เอาไปแกงส้มเนาะ แหละเพราะว่าเดี๋ยวประมาณทุ่มนึงก็จะมีบอลแข่งแล้วก็จะเสียงดัง สวัสดีค่ะพี่กบก็ ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนนึงเนี่ยดอกอะไรนะ เหลืองปีดียาธรอ่ะเหลืองสวยมากแต่ตอนนี้มันโรยหมดแล้วเหลือนิดเดียวเนี่ยค่ะ ลมลมลม ลมแรงมากเลย อ่ะ เจนจิลาประมวลตาก็สวัสดีน้องเบนนะคะเจนจิลาประมวลตาก็ฟ้าร้องดูอู้แม่บอกให้มาตกนครปฐมด้วย จ้าแม่ขนมเคง บอกมาตกนครปฐมหน่อยค่ะร้อนมากเลย หน่วยนี่น่ะสิเฮิมอยู่นะพี่กบเนาะนี่ ปักหุ่งเฮิมพี่น้อง เอาไปแกงส้มเนาะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะสวัสดีเฟซบุ๊กสวัสดี สวัสดีเพื่อนเพื่อน สวัสดีตอนเย็นๆค่ะสวัสดีเฟซบุ๊กสวัสดี ของพี่เจนน่ะเขาไม่ได้แบบว่าติดข้อสองอย่างเดียวไงข้างหลังบ้านเขาบอกว่า เออ user นี้ ไม่ ร้อนดีจังเลย พาไปดูมะยมเมื่อกี้อีกห้านาทีเจนก็จะมาเอาน้องเบน เอาหุ้งไปตำแซ่บๆได้ลูกยอละเราจะไปตำพรุ่งนี้ เตอร์สวัสดี Facebook สวัสดี เอ ไอ ค่ะ
ทานตอนเย็นๆแล้วก็มาทักทาย สวยๆค่ะ ทานกัน มาทักทายเพื่อนๆด้วยบรรยากาศ
สนามฟุตบอลแต่ตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นที่ของเราหมดเลย บรรยากาศดีไหมคะ ผู้ดอกไอ้นี่สวยจังเลย มะละกอสุกนี่มะละกอสุกเดี๋ยวเก็บมะละกอสุก มะยมอะไรลูกเล็กขนาดนั้นเพื่อนๆดูนะมองเห็นไหมคะ ลูกลูกเหมือนองุ่นเลย จ้าน้องตี้บอกปังปัง สวยไหมคะเนี่ย สวยเนาะดูดิ เห็นแล้วสดชื่นอ่ะสีชมพู มีพี่คนนึงอ่ะอ๋อน้องเบนไม่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีทุกคนนะคะน้องไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะน้องเบนไม่เห็นคอมเมนต์นะคะน้องตี้ ใช่ใช่น้องตี้ไม่ได้เจอกันนานไหมมาลองดูอีกสักตั้งหนึ่ง มาลองเปิดบ้านดูอีกสักตั้งหนึ่งอีกสัก เนาะอีกอีกสักถึงสิ้นเดือนมีนาเนาะคิดว่านะ น้องตี้บอมีฮักแท้ในวงเล่าก็สวัสดีจากพี่เจนจิลาประมวลหน้าตาสวยๆงามๆ อ่าเขาเกี่ยวข้าวไปถ้าช่วงเขาที่เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวช่วงนั้นอ่ะที่ที่เจนมาไลฟ์สดอยู่ที่เนี่ยอากาศแบบดีมากเลยนะทุกคนจะเขียวเขียวแล้วก็สวยงามมากๆเบิ้งมา <laughs> สิเห็นเอียงแหมพี่น้องโอ้นี่แหมหมุนหมุน สวัสดีค่ะ บักฮุง ตำเด้พี่เจนแซบ บักฮุงเพิ่นตำแซบเด้พี่เจนแม่นปะ โอเค แม่ขนมเข่งบอกว่าว่าจะเปิดตาไว้ก็อดคิดถึงลูกๆไม่ได้ ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยดอกอะไรนะ เหลืองปรียาธรอ่ะเหลืองสวยมากแต่ตอนนี้มันโรยหมดแล้วเหลือนิดเดียวเนี่ยค่ะ สีชมพูสดชื่นแจ่มใส มา พาไป